ตอนที่สิบหก ในที่สุดวังเจิ้นเฉียงก็หัวเราะออกมาแล้วพูดว่า ไม่เกี่ยวกับฉันนะฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะ เจ้าหลินพูดขึ้นเมื่อกี้ในที่ประชุม อาจารย์มาบอกว่าหลังจากที่ทุกคนกินข้าวเที่ยง เสร็จแล้วสามารถไปรับชุดฝึกทหารที่ช่องหน้าต่างข้างโรงอาหารได้เลย ชุดฝึกทหารอากาศแบบนี้ยังต้องให้ใส่ ชุดลายพรางทหารจะเอาชีวิตกันหรือไง ตอนนี้ชุยหังเริ่มรู้สึกว่าตัวเองสิ้นหวังแล้ว อุณหภูมิอากาศของตงเป่ย ตงเป่ยแปลว่าตะวันออกเฉียงเหนือเขตทางเหนือของจีน กับเมืองเอ้อเป็นอะไรที่ไม่สามารถ เอามาเปรียบเทียบกันได้เลยจริงๆ โดยเฉพาะเมืองเอ้อที่เดิมทีก็เป็นถิ่นเตาไฟใหญ่ อุณหภูมิพื้นผิวถ้าหากเปลือยเท้าเปล่า เหยียบพื้นคงจะต้องร้อนลวกเท้าแน่นอน ไม่เป็นไร เพราะถ้าเกิดทุกคนเป็นลมแดด ก็คงเป็นด้วยกันนี่แหละคงไม่มีปัญหาใหญ่อะไร เจ้าหลินกล่าว เหล่าต้า นายคงไม่ได้จะบอกว่าความฝันหนึ่งของพี่คือเป็นทหารหรอกนะ ชุยหังถาม เจ้าหลินพูดต่อ เชรด นายรู้ได้ยังไงเนี่ย ผมก็ต้องรู้แน่นอนอยู่แล้ว I have a dream I have a dream เป็นบทสุนทรพจน์ที่ด็อกเตอร์ มาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์ เคยกล่าวไว้ระหว่างการเดินขบวนครั้งใหญ่ ในกรุงวอชิงตัน ข้าพเจ้ามีความฝันว่า วันหนึ่งประเทศนี้จะลุกขึ้นยืนหยัด ไงเล่าพี่นี่คงจะเป็นมาร์ตินลูเตอร์จิน มาร์ตินลูเตอร์จินคือชื่อทับศัพท์ภาษาจีน ของด็อกเตอร์ มาร์ตินลูเทอร์คิง ตัวจริงเลยใช่ไหมพี่ควรจะเปลี่ยนชื่อเป็นมาร์ติน เจ้าเต๋อจินนะ ชุยหังพูดเย้ยๆออกมา ตอนนี้ขนาดจังเผิงที่เอาแต่เงียบไม่พูดไม่จายังอดขำไม่ได้เลย พี่สามทำให้พี่ยิ้มเนี่ยยากเสียยิ่งกว่า การได้ครองพวกหญิงงามระดับต้นราคาแพงสุด ในหอนางโลมเสียอีกนะ ชุยหังพูดยอกขึ้นอีกครั้ง ใบหน้าของจังเผิงดูงงงวย ซึ่งมันแสดง ให้เห็นว่าเขาตามคำพูดของชุยหังที่เพิ่งจะพูดเมื่อครู่นี้ไม่ทัน ชุยหังที่เพิ่งจะรู้สึกได้ว่าการใช้ภาษาการพูด ของตัวเองไม่เหมือนกับพวกเขา ดังนั้นเขาจึงพูดว่า เอาเถอะฉันจะพยายามพูด ให้ช้าลงก็แล้วกันเดี๋ยวพวกนายฟังไม่รู้เรื่อง ไม่เป็นไรสำเนียงตรงเป่ยของพวกนายเพราะดี ฉันชอบฟังนะถ้านายพอจะมีเวลาว่าง ช่วยสอนภาษาตรงเป่ยให้ฉันหน่อยนะ ทั้งเฉิงพูด ชุยหังพูดต่อ ได้สิ ฉันจะสอนอันที่เป็นพื้นฐาน ที่สุดก่อนเลยนะฮุยตูลู ฮะ อะไรตูนะ ตอนนี้ถังเฉิงมึนไปแล้ว คนอื่นๆก็เหมือนจะตามกันไม่ทันเอาแต่หันมองหน้ากัน ชุยหังพูดต่อ ฮุยตูลูแปลว่า ฝุ่นละอองที่ติดตามซอกมุมกำแพง ซอกอะไรนะ วังเฉียงก็ถามต่อ ชุยหังจึงอธิบายต่อ ก็คือซอกมุมกำแพง ฉันมึนไปหมดแล้วภาษาตรงเป่ย ของพวกนายนี่พูดเล่นอะไรแบบนี้เนี่ย อักษรพวกนี้แม้แต่ในพจนานุกรมคงไม่มีด้วยซ้ำมั้ง มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าค่อนข้างจะใหม่หน่อยเท่านั้น ชุยหังกล่าว พวกเขาพูดคุยหัวเราะกันต่ออีกพัก หนึ่งก่อนจะพากันเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วลงมากินข้าวที่โรงอาหาร ทั่วทั้งโรงอาหารอบอวลไปด้วย บรรยากาศของการต้อนรับนักศึกษาใหม่ ด้านบนยังแขวนป้ายต้อนรับเอาไว้ด้วยว่า มหาวิทยาลัยโพลเทคนิคยินดีต้อนรับ เหล่าลูกศิษย์รุ่นใหม่ทั้งหลายเข้ารายงานตัว โรงอาหารถูกแบ่งเป็นสองชั้นชั้นหนึ่งเป็นร้านอาหาร ส่วนชั้นสองก็จะมีจำพวกอาหารว่างขนมมากมาย แต่ว่าอาหารของที่นี่แตกต่างจากทางตงเป่ยโดยสิ้นเชิง ทุกอย่างจะเป็นของพวกบางๆยาวๆ และสีอาหารก็ไม่ได้น่าดูสักเท่าไหร่ พวกเขานั่งรวมกันอยู่ในโต๊ะอาหารโต๊ะหนึ่ง นับว่าตอนนี้ต่างฝ่ายต่างก็คุ้นเคยกันบ้างแล้ว หลังจากทานอาหารเสร็จเรียบร้อย พวกเขาก็เดินออกจากโรงอาหาร ไปทางห้องเล็กๆที่อยู่ด้านข้าง ซึ่งเปิดแค่ประตูหน้าต่างเอาไว้บานหนึ่ง หลายต่อหลายคนกำลังเอาชุดฝึกทหาร จากตรงนั้นก่อนจะทยอยแยกย้ายกันไป ชุยหังพูดขึ้น พี่น้องทั้งหลายลุย คำพูดที่เขาใช้เรียกเหมือนกับพวกโจรกำลังจะบุกเข้าเมืองยังไงอย่างนั้นทำเอาห้าคนที่เหลือต้องหัวเราะขึ้นมาอีก พอเดินใกล้ถึงหน้าต่างบานนั้นทุกคนต่างกำลังต่อแถว แสดงให้เห็นลำดับการจัดการสั่งซื้อที่ดีมีระเบียบ พวกเรายึดตามลำดับในหอพัก มาเรียงลำดับต่อเรียงกันเข้าไปรับชุด ตอนนี้ยังไม่ทันถึงคิวของชุยหัง แต่เขาได้ยินพวกพี่ใหญ่ต่างก็ต้องบอกส่วนสูงของตัวเอง ประมาณว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เขาถึงได้เริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองดูต่ำต้อยอะไรขนาดนี้ เพราะเขาส่วนสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยด้วยซ้ำ แบบนี้ทางเหนือนับว่าเป็นโรคพิการแบบหนึ่งเลยนะ พอมาเทียบกับคนพวกนี้ตัวเองดูตัวเตี้ยเกินไปหรือเปล่านะ ในที่สุดก็วนมาถึงคิวของเขาแล้ว คนที่อยู่ตรงหน้าถามขึ้น สูงเท่าไหร่ เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อไปว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ ตอนที่ สิบเจ็ด ชุดฝึกทหารมีทั้งหมด สาม ชุดด้วยกัน มีกางเกงสีเขียวทหารเสื้อแขนสั้นลายพราง พร้อมเสื้อคลุมลายทหารสีฟ้าครามอีกหนึ่งตัว ชุยหังไม่อยากได้หมวกเบเรสีเขียวทหารอันนี้มากที่สุด ลองจินตนาการภาพทุกคนคนยืนสวมหมวกสีเขียว สวมหมวกเขียวมีความหมายแฝงในสำนวนจีน แปลอีกความหมายคือการถูกสวมเขา กันเต็มสนามกีฬาภาพนั้น ช่างเป็นอะไรที่รุนแรงเสียจริงๆเลย เขาเอาหมวกยัดเก็บเอาไว้ในถุง แล้วเดินกลับหอพักพร้อมกับทุกคน หลังจากที่ได้เสื้อผ้ามาแล้วสิ่งที่จะทำต่อก็ง่ายแล้ว นั่นก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ถ่ายรูปกัน แถบห้องพักของเขาหลายห้องต่างก็ส่งเสียงครึกครื้นซึ่งทุกคนน่าจะกำลัง เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน หลังจากชุยหังเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วมีเพียง สิ่งเดียวที่รู้สึกได้คือขากางเกงมันยาวเกินไป อีกอย่างเป้ากางเกงก็อยู่ต่ำมากด้วย ถ้าหากออกแรงดึงกางเกงขึ้นสูงกว่านี้ เอวกางเกงมันก็จะเลื่อนขึ้นมาคลุมท้องเขาจนมิดแน่ ถ้ารู้เร็วกว่านี้คงพูดโกหกเรื่องส่วนสูงของตัวเองหรอก ตัวเองสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด มาใส่กางเกง ของคนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แบบนี้อันที่จริงมันก็ต่างกันพอสมควรอยู่ แต่ว่าพวกเขาไม่ได้พูดอะไร ก็ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกัน เหล่าต้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วทำอะไรต่ออะ ถังเฉิงถาม เจ้าหลินหยิบหมวกขึ้นสวมไว้บนหัวอย่างถูกระเบียบ ซึ่งมันดึงดูดสายตาประหลาดประหลาดของชุยหังให้มองพลางพูดว่า ตอนบ่ายสองพวกเราต้องลงไปรวมตัวที่สนามกีฬา ไปทำไม ชุยหังถาม กิจกรรมประชุมพบปะผู้คุมฝึกสอน ให้พวกเราได้เจอหน้าผู้คุมฝึกสอนก่อนไง ทำไมเร็วจัง วังเฉียงรู้สึกว่าตัวเอง ยังไม่ทันได้ทำความคุ้นเคยกับชีวิตสบายๆ ที่นี่เลยแต่ต้องเริ่มฝึกทหารซะแล้ว ถึงกับมึนไปเลย ด้านชุยหังเองก็คิดไม่ถึงว่าจะเร็วขนาดนี้ เดิมคิดว่ายังพอมีเวลาอีกวันสองวันถึงจะเริ่มการประชุม คิดไม่ถึงเลยจริงๆดูเหมือนว่ามันไม่มีเวลา นี้ให้พวกเขาตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำ รีบเริ่มฝึกจะได้รีบๆจบไปไง ไม่อย่างนั้นจะต้องยืดเวลาไปถึงเมื่อไหร่ เจ้าหลินพูด ชุยหางตบไหล่เขาเบาๆก่อนจะพูดว่า เหล่าต้าพี่ก็มีท่าทีของความเป็นพี่ใหญ่อยู่จริงๆนะเนี่ย ช่างแตกต่างจริงๆเลยนะ เทรดเหลาอู่ นายระวังนะเขาว่าคนที่เพิ่งเข้ามา รับงานใหม่มักไฟแรงเดี๋ยวฉันจะได้เผานายก่อนคนแรก ลืมมันไปซะเถอะ เหล่าต้าผมว่าพี่ดูแลหมวกเขียวบนหูพี่ ให้ดีๆเถอะ ชุยหางพูดจบแล้วก็รีบหามุมหลบทันที แต่ด้านเจ้าหลินกลับพูดอย่างไม่แคร์อะไรว่า ยังไงซะทุกคนก็ต้องใส่อยู่ดี ฉันจะคอยดูว่าถึงตอนนั้นพวกนายจะใส่ไม่ใส่ หลังพูดจบก็หันไปส่องกระจกเล็กๆ ที่อยู่ตรงข้างหัวเตียงของตัวเอง แล้วจัดการคอเสื้อให้เป็นระเบียบ จากนั้นจัดเนคไทสีเขียวเข้มให้เข้าที่ แล้วจัดระเบียบหมวกบนหัวอีกรอบ มหาวิทยาลัยนี้ก็ถ้าจะบ้า ทำไมแค่ฝึกทหารต้องสวมหมวกเขียวด้วย แบบนี้มันก็เหมือนแอบแช่งกันไม่ใช่หรอ ถ้าเกิดมีแฟนก็คงต้องเลิกกับแฟนอะไรแบบนั้นหรอ ทั้งเฉิงพูด เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาชุยหัง ถึงกับต้องใจกระตุกอย่างแรง รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ นึกถึงหลิวเฮ่อที่อยู่เมืองบ้านเกิดของตัวเอง หลังจากวันนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรกับเขาอีกเลย บางทีอาจเป็นเพราะระยะห่างทำให้ความรู้สึกของทั้งสองคนเปลี่ยนเป็นจืดจางว่างเปล่าไปแล้วจริงๆสินะ ยิ่งความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาสองคน เป็นความสัมพันธ์แบบเพลโตนิกแบบรักบริสุทธิ์ รักบริสุทธิ์หรือ platonic love กล่าวถึงความรักที่ไม่มีเรื่องทางเพศมาเกี่ยวข้อง นอกจากนี้ยังกล่าวถึงความสัมพันธ์ทั้งบุคคลที่อายุต่างกัน และบุคคลที่เพศต่างกันหรือเพศเดียวกัน มาเป็นเวลานานด้วยแล้ว หลายคนต่างบอกว่าในวงการนี้ หากไม่มีการผูกมัดทางเพศมันก็ยากที่จะมั่นคง เหลาอูเป็นอะไรไปคิดถึงแฟนสาวหรอ ทั้งเฉิงเหลือบเห็นสีหน้าของชุยหัง ที่ดูไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่จึงถามขึ้น ชุยหังส่ายหน้าไปมาและตอบ แฟนที่ไหนกันเล่าขนาดตัวเองยังเลี้ยงไม่ได้เลย จริงหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ว่ากันว่าคนตรงเป่ย มักจะมีความรักเร็วไม่ใช่หรอ ทั้งเฉิงทำท่าทางเหมือนไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ ที่นายรู้มีแต่เรื่องที่ได้ยินมา อันที่จริงเด็กตรงเป่ยส่วนใหญ่ ต่างก็เป็นเด็กไร้เดียงสาเหมือนฉันทั้งนั้นแหละ ชุยหังพูด งั้นช่างมันเถอะอย่างนายยังเรียกไร้เดียงสาหรอ จากที่ฉันดูในห้องเราก็มีแต่นายนั่นแหละ ที่ดูไม่ไร้เดียงสานะ ถังเฉิงพูดยกเขา ชุยหังพูดต่อ พี่สีพูดแบบนี้นับว่าเป็นการทำลายชื่อเสียงนะ ฉันจะไปหาทนายของฉันมาฟ้องร้องนาย ระวังฉันจะร้องค่าเสียหายจากนาย ฉันจะขู่กรรโชกจนแม้แต่กางเกงใน ก็ไม่มีเหลือให้ใส่เลยนะนายเชื่อไม่เชื่อ ตอนที่สิบแปด พวกเขาพูดคุยหัวเราะกันอยู่พักใหญ่ เพราะเรื่องการฝึกทหารนั้น นับว่าเป็นอะไรที่ทุกคนตั้งตารอ ดังนั้นจึงไม่มีใครนอนกลางวันเลยสักคน ห้องพักอื่นๆก็น่าจะไม่ต่างกัน ตลอดทั้งช่วงที่นี้ห้องพักเหล่าชายหนุ่ม ต่างก็เสียงดังคึกคักไปด้วยเสียงหัวเราะพูดคุยกัน ห้องน้ำก็คงมีคนเข้าออกไปอาบน้ำไม่หยุดหย่อน เพราะมีเสียงน้ำไหลดังอยู่ตลอดเวลา ในช่วงเวลาสนุกสนานครื้นเครงแบบนี้ ชุยหังจึงพยายามห้ามไม่ให้ตัวเอง คิดถึงเรื่องหลิวเฮ่อขึ้นมาอีก ในที่สุดเวลานัดหมายก็มาถึง พวกเขาทุกคนต่างก็แต่งกายเต็มยศ ด้วยเสื้อผ้าที่เพิ่งจะไปรับมาก่อนหน้านี้ไม่นาน บ่ายวันนี้ยังไม่ร้อนมากนัก อีกอย่างยังไม่ถึงเวลาฝึกทหารเลยด้วย แค่เป็นการประชุมพบปะเท่านั้น ดังนั้นพวกเขาทุกคนจึงเลือกใส่ชุดแขนยาวลายพรางสีฟ้าคราม ไม่ว่าพวกเขาจะคัดค้านต่อต้านแค่ไหน แต่สุดท้ายก็ยังต้องเอาหมวกสีเขียวอือใบนั้นขึ้นวางบนศีรษะของตัวเองอยู่ดี น่าเกลียดชะมัดทำไมหมวกนี่มันถึงได้ น่าเกลียดอะไรขนาดนี้นัก ชุยหางพูดกับกระจกที่ส่องอยู่ เจ้าหลินกลับพูดขึ้นว่า อย่าพูดอะไรมั่วซั่วนะ อีกเดี๋ยวถ้าเจอครูฝึกเข้าแล้ว นายยังพูดแบบนี้ แล้วก็ตอนนั้นได้เจอกับหายแน่ๆ หนักขนาดนั้นเลย ครูฝึกไม่ได้กินคนสักหน่อย วังเฉียงพูด ตอนมัธยมพวกนายไม่ได้ฝึกทหารมาก่อนหรือไง เจ้าหลินถาม ฝึกสิแต่ว่าก็แค่ให้ทำท่าทางนั่นนี่ ไม่ได้ลำบากอะไรมากมาย คราวนี้คนที่พูดคือวังเจิ้นเฉียง ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มค่อยๆเข้าร่วมวงสนทนาแล้ว เจ้าหลินพูด ฉันได้ยินว่าการฝึกทหาร ของมหาวิทยาลัยเป็นอะไรที่เคร่งครัดมากๆ ยิ่งสาขาวิชากึ่งการทหารแบบพวกเราแล้วเนี่ย ต่างก็เชิญทีมทหารประจำการมาฝึกให้พวกเราเลยนะ อีกอย่างเนื้อหาการฝึกฝนแค่พวกนาย ได้ยินชื่อก็ต้องกลัวตัวสั่นไปเลยล่ะ มีอะไรต้องกลัวกันก็แค่ฝึกหรือพวกเขา จะสั่งให้เราวิ่งมาราธอนหรือยังไง ชุยหังว่า คนจากห้องพักอื่นๆก็ค่อยๆทยอยตามกันมาแล้วเหมือนกัน ก่อนจะมีคนพูดขึ้นว่าดูเหมือนว่าจะต้องเตรียมกระดาษ เอาไว้สามแผ่นนะตรงรักแร้ใส่ไว้ข้างละแผ่น จากนั้นวางไว้ตรงกลางหัวเขาอีกแผ่น ถ้าเกิดทำมันตกก็โดนตีแน่ คนที่เพิ่งพูดขึ้นมีสำเนียงตรงเป่ยอยู่ด้วย แต่ว่ามันดูไม่เหมือนกับของชุยหัง ชุยหังหันกลับไปก็เห็นเป็นชายหนุ่มร่างสูงโปร่งกำยำคนหนึ่ง ร่างกายสูงใหญ่สีผิวออกจะคล้ำแทนหน่อยๆ เดินตามอยู่ด้านหลังของเขา ด้านข้างยังมีเพื่อนนักเรียนจำนวน ไม่น้อยที่แต่งตัวเหมือนกันกับเขา หวัดดีหัวหน้าห้อง เจ้าหลินพูดขึ้น ชุยหังถึงกับตะลึงไปหัวหน้าห้อง นักศึกษายังไม่ทันได้พบปะเจอหน้ากันเลย แต่ทำไมถึงได้เลือกหัวหน้าห้องเรียบร้อยแล้วล่ะ อย่าเรียกแบบนั้นมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ก็แค่เป็นตัวแทนเท่านั้น หลังจากจบการฝึกทหารก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครต่อแล้ว คนคนนั้นพูด นายชื่ออะไร ชุยหังถามต่อ คนคนนั้นได้ฟังสำเนียงของชุยหัง ก็รู้สึกเป็นกันเองจึงพูดต่อ ฉันชื่อโจเฉวียนนายก็เป็นคนตรงเป่ยหรอ อืม นายก็เหมือนกันสินะมาร้องให้หน่อยสิชุยหังว่า ร้องไห้ร้องทำไมโจเฉวียนถามอย่างงงงวย ชุยหังอธิบายต่อคนบ้านเดียวกัน พบพันน้ำตาคลอไงเล่า นายนี่ตลกดีนะ ฉันเกือบคิดตามไม่ทัน นะเนี่ยโจเฉวียนพูดยิ้มยิ้ม จริงสิที่นายพูดเมื่อกี้จริงหรือเปล่า ครูฝึกพวกนั้นชอบตีคนขนาดนั้นเลยชุยหังถาม โจเฉวียนตอบก็แล้วแต่คนนะ ถ้าหากเป็นผู้หญิงก็อาจจะไม่ แต่ว่าภาควิชา ของพวกเราเป็นผู้ชายทั้งหมดดังนั้น นายก็ต้องอวยพรให้ตัวเองแล้วล่ะนะ ชุยหังถอนหายใจออกมาและพูดต่อ เฮ้อผู้ชายเหตุใดต้องทำร้ายผู้ชายด้วยกันเองด้วยนะ ปากแบบนายนี่นะ ฉันเดาว่าครูฝึกจะต้องจัดการ นายเป็นคนแรกแน่นอนคนอื่นกระดาษสามแผ่น แต่นายต้องเอาไปเลยสี่แผ่นและแผ่น สุดท้ายต้องคาบไว้ที่ปากด้วยโจเฉวียนพูด ชุยหังพูดต่อนั่นมันก็ไม่แน่นะ บางทีครูฝึกอาจจะเห็นความน่ารัก ของฉันจนห้ามใจลงโทษฉันไม่ลงเลยก็ได้นะ ตอนที่สิบเก้า หน้านายเนี่ยนะฉันละนับถือเลยจริงๆโจเฉวียนพูด จากนั้นสองสามคนที่เดินตามด้านหลัง พวกเขาอยู่เมื่อครู่ก็เดินตรงเข้ามา พูดขึ้นว่าโจเฉวียนคนบ้านเกิด ของพวกนายนี่พูดเก่งกันจริงๆเลยนะ ชุยหังพูดเปล่าหรอกๆอันที่จริงแล้ว ฉันเป็นคนค่อนข้างสงบเสงี่ยมเลยล่ะ แต่นี่ฉันกำลังบังคับตัวเองให้พูดอยู่ ทำไมต้องบังคับตัวเองพูดด้วยล่ะวังเฉียงถาม ชุยหังพูดต่อเพราะอากาศแบบนี้ มันทำให้ฉันง่วงนอนมาก ถ้าหากไม่พูดล่ะก็อีกเดี๋ยวฉันเดินเดินไป ก็ต้องเผลอหลับแน่ๆเกิดฉันไปล้มนอน อยู่ที่ไหนสักที่แล้วมีคนผ่านมาลวนลามฉันเข้าทำไงล่ะ นายเลิกคิดไปเลยเถอะ คนจะลวนลามก็แยกแยะตัวผู้ตัวเมียออกเถอะอีกคนพูดขึ้น ชุยหังฉีกยิ้มออกมาแต่ไม่ได้พูดอะไร สนามกีฬามหาวิทยาลัยของพวกเขากว้างขวางพอสมควรเลยทีเดียว นี่สิถึงจะเป็นภาพที่มหาวิทยาลัยควรจะมี ควรค่าที่จะมาเรียนรู้อยากเล่นก็เล่นไม่มีอะไรมาขัดได้ ในสนามมีคนจำนวนมากกำลังรออยู่ และเป็นเพราะด้านข้างนั้นไม่มีต้นไม้ เลยทำให้พวกเขาทุกคนต้องทน รอโดดแสงแดดอันร้อนแรงแผดเผา ทางนั้นทำไมมีผู้หญิงล่ะชุยหังถาม โจเฉวียนหันไปมองทางที่ชุยหังว่าก่อนจะพูดต่อ นั่นเป็นภาควิชาการจัดการทางทะเล เป็นคณะเดียวกับเราเพียงแต่สาขาของพวกเขารับผู้หญิงด้วย คณะของพวกเรามีกี่สาขาหรอชุยหังถาม สองสาขาหนึ่งก็ของพวกเรา สองก็พวกเขานั่นแหละโจเฉวียนพูดต่อ พวกเราก็นับว่าเป็นสายพันธุ์หายากเหมือนกันนะ หวังว่าครูฝึกจะเห็นแก่ที่พวกเรา ไม่มีผู้หญิงทำดีกับพวกเราสักหน่อยนะชุยหังพูด เจ้าหลินพูดต่อถ้างั้นนายก็ลองไปผ่าตัด ศัลยกรรมดูสิรับรองเลยว่าครูฝึก จะไม่ให้นายลงมือทำอะไรแน่นอน ฉันไม่เอาหรอก ถ้าฉันไปผ่าตัดล่ะก็ยัง จะมีผู้หญิงพวกนั้นไว้ทำไม ผู้ชายทั้งโลกนี้คงต้องเป็นของฉันหมดชุยหังพูด ทั่วทั้งสนามกีฬามีเสียงหัวเราะดังแว่วขึ้นเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าความมีอารมณ์ขันของชุยหัง จะแพร่กระจายไปสู่คนรอบข้างจนทั่วทุกคนแล้ว แต่กลับไม่มีใครมองออกเลยว่าชุยหัง กำลังหาทางขจัดความโดดเดี่ยวของตัวเองทิ้งไปอย่างสุดชีวิต เขาไม่อยากให้ใครมองออกว่าอันที่จริง ภายในใจกำลังยุ่งเหยิงอย่างถึงที่สุด ทำไมนักศึกษาใหม่รุ่นนี้ถึงได้น้อยจังเลยล่ะ ชุยหังถามขึ้นเมื่อมองไปทั่วทั้งสนามแล้ว ดูเหมือนจะมีคนอยู่แค่ไม่กี่ร้อยคนเท่านั้น เจ้าหลินพูดต่อที่นี่มีแค่คณะของพวกเรา ส่วนคณะอื่นๆอยู่ที่สนามอื่นกันน่า โอ้โห้งรวยขนาดไหนถึงกับ แยกสนามกีฬาออกเป็นสองสามสนามเนี่ย ชุยหังถึงกับทอดถอนใจ คนเยอะเงินก็มากนั่นแหละ เจ้าหลินพูด พวกเขารอกันอยู่พักใหญ่กว่าอาจารย์ ที่ปรึกษาอย่างอาจารย์มาจะปรากฏตัวขึ้น เขาเพิ่งจะมาถึงที่นี่ก็รีบสั่งให้ทุกคนยืนตามห้องให้เรียบร้อย อีกเดี๋ยวฉันจะขานชื่อถ้าใครได้ยินชื่อ ของตัวเองแล้วก็ให้ขานรับก็พอ อาจารย์มาพูด ดูเหมือนจะมีมาตรฐานจริงๆ เพราะก่อนที่ครูฝึกจะมายังต้องทำอะไรตั้งหลายอย่าง เพียงไม่นานรายชื่อแต่ละชื่อ ก็ถูกขานออกมาจากปากของอาจารย์มา ทุกคนทั้งคณะซึ่งรวมกับสาขาการจัดการทางทะเลด้วย อีกสองห้องเรียนรวมทั้งสิ้นแปดห้องเรียน เฉลี่ยประมาณสามร้อยคนโดยประมาณ เมื่อครู่มีชื่อของใครที่ยังไม่ถูกเรียกบ้างไหม ตั้งแต่เริ่มพูดมาอาจารย์มายังไม่ยิ้มเลยสักนิดเดียว ชุยหังมองหน้าเขาและรู้สึกว่าทั้งๆที่เขายังหนุ่ม ยังแน่นขนาดนี้พอมาดุเคร่งครัดขนาดนี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ ไม่อย่างนั้นพอแต่งงานมีลูกไป ลูกคงต้องตกใจกลัวจนร้องไห้แน่ ดีถ้าไม่มีก็จัดการเรียงแถว ตามในใบรายชื่อนี้ให้เรียบร้อย อาจารย์หมาพูด หลังจากที่ทุกคนฟังอาจารย์หมาพูดจบ ก็พากันเดินอึดอัดยืดยาดจัดระเบียบแถว เพราะตอนนี้อากาศร้อนมากๆ พวกเขาไม่สามารถจะเคลื่อนไหวร่างกายเร็วๆได้ หลังจากที่พวกเขาเพิ่งจะยืนจัดระเบียบเสร็จ ก็เห็นว่าอีกฝั่งของริมสนามมีรถทหารคันหนึ่งขับเข้ามา บนรถทหารคันนั้นมีคนนั่งอยู่กี่คน พวกเขาก็ไม่ค่อยแน่ใจ อีกเดี๋ยวพวกเขาคงจะได้พบหน้ากับเหล่าครูฝึกของพวกเขาแล้ว ชุยหังเหมือนกำลังตั้งตาคอยนิดหน่อย ว่าครูฝึกของพวกเขาจะเป็นคนยังไงกันนะ ตอนที่ยี่สิบ รถค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าจอดช้าๆ ไม่ไกลจากพวกเขาอาจารย์มารีบเดินเข้าไปหา ก่อนที่จะมีคนเดินลงมาจากบนรถทหารคันนั้น พวกเขาสวมชุดทหารที่ดูประณีตเป็นระเบียบ สวมหมวกหม้อตาลไว้บนศีรษะ และดูมีประกายเก่งกล้าฉายออกมา เมื่อลองเทียบกับหมวกเบเรของพวกเขา แล้วก็ชุดแขนยาวลายพรางสีเทาครามนี้ แล้วก็ยากที่จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้จริงๆ รวมทั้งสิ้นแปดคนคงจะเป็นครูฝึก หนึ่งคนต่อนักเรียนหนึ่งห้องเรียน มีคนหนึ่งเป็นผู้นำทีมอีกเจ็ดคนที่เหลือ วิ่งอย่างเป็นระเบียบมาข้างหน้า ก่อนจะหยุดยืนอย่างเรียบร้อยตรงหน้าพวกเขา นับจำนวนคนที่เป็นผู้นำคนนั้นพูดขึ้นด้วยเสียงดังกังวาน หนึ่ง สอง สาม เดิมที่สนามกีฬาที่โล่งกว้าง ตอนนี้มีเสียงของพวกเขาดัง สะท้อนก้องไปทั่วสนามกีฬาไม่หยุด ทำเอาเหล่านักเรียนที่เมื่อครู่ หมดแรงตัวอ่อนยืดตัวตรงได้สติขึ้นมาในทันที ซึ่งพลังแบบนี้มันสามารถแพร่กระจายไปถึงคนรอบข้างได้ มีครูฝึกคนหนึ่งที่รูปร่างค่อนข้างอ้วนหน่อยที่พอจะมองเห็น ตอนนี้ตามเนื้อตามตัวเขาเปียกโชกไปหมดแล้ว ดูเหมือนไอ้อากาศบ้านี่ไม่ได้มีแค่พวกเขาที่รับมือไม่ไหว ครูฝึกก็ได้รับผลกระทบจากมันเหมือนกัน แบบนี้ก็ดีเหมือนกันในเมื่อครูฝึกพวกนี้ร่างกาย ก็ไม่ได้ทำจากเหล็กสักหน่อย ถ้าเกิดพวกเขารู้สึกร้อนทนไม่ไหวขึ้นมา ก็น่าจะเข้าใจผ่อนปรนให้พวกเขาได้ไม่ยาก เดี๋ยวคงจะให้พวกเขาได้พักเอง คนที่เป็นผู้นำคนนั้นเริ่มแบ่งหน้าที่ โดยการเรียกชื่อออกมาสองสามคน ก่อนจะให้พวกเขาเริ่มเลือกทีม ครูฝึกเหล่านั้นหลังจากที่เลือกห้องที่ตัวเอง ต้องรับผิดชอบเรียบร้อยแล้วก็นำทีมของตัวเอง แยกออกไปตามมุมของสนามกีฬา ดูเหมือนจะแยกออกไปเพื่อทำความรู้จักคุ้นเคยกันก่อน สุดท้ายก็เหลือแค่คนที่เป็นผู้นำทีมเมื่อครู่นี้ อันที่จริงชุยหังก็แอบสงสัย เพราะพวกเราอยู่ห้องสามและคนคนนี้ เป็นถึงผู้นำทีมไม่ควรจะดูแล พวกห้องหนึ่งหรือห้องสุดท้ายหรอกหรอ สุ่มเลือกเอาห้องสามแบบนี้เรียกว่าบังเอิญ กลุ่มห้องอื่นๆถูกเหล่าครูฝึกพาแยกออกไป ตามมุมสนามที่ดูอากาศจะเย็นขึ้นมาหน่อย แต่ครูฝึกคนนี้ทำแบบนี้หมายความว่ายังไง ทั้งหมดแถวตรงตามระเบียบพัก ดูเหมือนว่าเขาอยากจะอบรมอยู่ตรงนี้เลย ไม่มีท่าทีที่จะให้ออกจากตรงนี้เลยแม้แต่นิด ชุยหางได้แต่กรอกตาขาวไปมาหมดกัน ดันมาสุ่มได้ครูฝึกคนนี้ ทั้งๆที่มีที่เย็นๆสบายอยู่แท้ๆ แต่กลับให้พวกเขาโดนเผาอยู่ใต้แสงแดดร้อนแรงแบบนี้ สวัสดีทุกคนผมชื่อหลู่จื้อ นับแต่นี้ไปจะเป็นครูฝึกของพวกคุณ ต้องใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับพวกคุณเป็นเวลากว่าครึ่งเดือน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าภายในระยะเวลาครึ่งเดือนนี้ ผมจะไม่ได้เห็นว่าพวกผู้ชายอย่างพวกคุณ แสดงศักยภาพได้แย่ยิ่งกว่าพวกผู้หญิง เสียงของครูฝึกก้องดังกังวานแต่ว่าทำไมชุยหัง ถึงได้รู้สึกว่าน้ำเสียงนี้มันฟังดูคุ้นหูยังไงชอบกล เดิมทีส่วนสูงของเขาก็ไม่ได้สูงมากและเพื่อตั้งใจ จะหลบพวกครูฝึกเขาถึงได้จงใจมายืนอยู่แถวด้านหลัง เพราะแบบนี้เขาก็เลยมองไม่เห็นท่าทางของครูฝึกเลย หลังจากการฝึกทหารตลอดเวลาครึ่งเดือนนี้สิ้นสุดลง ตอนช่วงเปิดภาคเรียนพวกคุณจะต้องเดินสวนสนาม นี่ก็นับอยู่ในหน่วยกิตแรกที่พวกคุณต้องทำในการเริ่มเปิดภาคเรียน ดังนั้นทางที่ดีให้พวกคุณทุกคนรู้ตัวเอง อย่าให้ผมรู้ว่าพวกคุณไปทำตัวเอ้อระเหไปวันๆได้ยินหรือยัง สี่คำสุดท้ายนี้จู่ๆเขาก็ทำโทนเสียงสูง ขึ้นยิ่งทำให้ทุกคนได้สติขึ้นมา ได้ยินแล้วครับ เสียงคนขานรับออกมาดังเป็นหย่อมๆ ตอนเที่ยงไม่ได้กินข้าวมาหรือไง ได้ยินชัดเจนหรือยัง หลูจื้อถามซ้ำขึ้นอีกครั้ง ได้ยินแล้วครับ คราวนี้ทุกคนต่างพากัน พร้อมแรงพร้อมใจกันตะโกนขานรับขึ้นมา ชุยหังที่แอบแอบขี้เกียจอยู่ด้านท้ายแถว ในใจมีแค่ประโยคที่ว่าพระเจ้าร้อนชิบหาย พวกนายมีหัวห้องหรือเปล่า หลูจื้อถามขึ้น ครูฝึกครับผมครับ โจเฉวียนตะลึงหน่อยๆก่อนจะยกมือขึ้นพูด ไม่ต้องยกมือเวลาตอบคำถามครูฝึกต้องพูดว่า รายงานผู้ฝึกสอนนายต้องออกมาพูดนอกแถว โดยที่นายต้องวิ่งออกมาจากด้านใน แถวมาหยุดยืนตรงอยู่ด้านข้างแถวก็พอแล้ว หลูจื้ออธิบายให้พวกเขาเข้าใจกฎระเบียบ จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ